กลับด้านนะ ครัวในวัง ร้านอาหารครัวในวัง อยู่แถวแม่กลองนะคะ ครัวในวัง แม่กลองค่ะ สมุทรสาครค่ะ โซนแม่กลอง ตรงนี้ว่าง แต่กลัวฝนตกเลยไม่นั่งค่ะ อ้าว ตกมาแล้ว ฝนตกมาแล้ว ข้างในแน่นเอียดเลย ไม่ว่างเลย สวยนะคะ ฝนตกมาแล้ว ฝนตกมาแล้ว ข้างในว่าง ตัวเอกข้างนี้ฝนตกนั่งไม่ได้ ข้างในแน่นเอียดเลย
ตอนนี้ฝนตก ถ่ายรูปก่อน ไปเร็วไปเร็ว มา เตรียมเปียก
นี่คือลานจอดรถ นี่คือ โซนนั่ง
ร้านไม่ใช่
ตากลม ถ้าฝนไม่ตกนั่งได้สบายเลย
รออยู่นี่เดี๋ยวแม่เอารถก่อน
แน่น คือภาพรวม
ก็นั่นไงเอารถไงไม่ใช่ กำลังกลับกำลังไปเอารถ ไปนอน
อะไร ฮะ ยัง แม่กลัวมันลื่น แม่ก็เลยมองไม่ได้ ถ่ายไม่ได้
ฝนนะฝน เออนั่นแหละ
มัน
แบ่งกันนะ
ได้แล้วเหรอ เวลาค่ำคืน สวยไหมคะ เวลาค่ำคืนนะคะเนี่ย
เราไปปิดเสียงที่บ้านกันก็ได้
ฮะ
นะ
เจ๊ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อน
เดี๋ยว
เอา
ห่อหมก
อันนี้
ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อน
ปลา
แล้วก็ปูผัดพริกสด
หอยหลอด นี่ไงหอยหลอด
ปูผัดพริกสดเหรอ
เออเอาปะล่ะ
หอยแครงมันเท่าไหร่ รู้
ลงมือทำงาน ลงมือทำงาน อ้าว ไฟทำไมมันลุกจังเลย
ไม่เอาเอาหมอ
แกงส้ม แกงส้มอะไรนะ
แกงส้มไข่ปลาริวกิวค่ะ
อ๋อ แกงส้มไข่ปลาริวกิวนะคะ
เอาเอาช้อน
ระวังไฟ
ไฟลุกๆ เอาไฟใส่เพื่อทำให้มันร้อนนะคะ แกงส้มไข่ปลาริวกิวใส่ผักกระเฉดใส่ข้าวโพดอ่อนนะคะ อันนี้ข้าวผัด ข้าวผัดกุ้ง เอ้ย ข้าวผัด ข้าวผัดปูนะคะ นี่ข้าวผัดปู นี่คือข้าวผัดปู นี่คือแกงส้ม แกงส้ม ผัก รอมันเย็นก่อน รอเย็นเย็น เย็นเย็น
ของพ่อ
เมื่อกี้ก็บอก
เออใช่
เดี๋ยวชิมก่อน
อะไรน่ะ
ไข่ปลาริวกิว
อันนี้อะไรพี่แยมบอก บอกมา
ห่อหมก ห่อหมก
ห่อหมก
ห่อหมกมะพร้าวอ่อน
ห่อหมกมะพร้าว
อ๋อ ห่อหมกมะพร้าวอ่อนนะคะ คือห่อหมกมะพร้าวอ่อน
ของของไอโฟนอะนะแจ็คเล็ก ยู เอส บี อ่ะ
ปู ปูผัดอะไรนะ
ปูผัดพริกสด
อ๋อ ปูผัดพริกสด อันนี้คือเนื้อปูผัดพริกสดนะคะ เผ็ดมากๆเลย เผ็ดมากๆเลย
ยอดไม่ได้ถ่ายอะไรไปเขาดูหมด
เผ็ดมากๆเลยนะคะ
รอดู
เผ็ดมากๆเลย
มันเป็นปูแม่น้ำไหน
ยกห่อหมกมาตั้งตรงนี้หน่อย แม่จะตักกินเอง อันนี้
ห่อหมกทะเล
ห่อหมก ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนนะคะ แกงส้ม
ราคา